สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดท็อป ดารณีนุชถึงกับทนไม่ไหวปิดไอจีหนีปัญหาหลังโดนหางเลขถูกคนถล่มด่าหลังจากที่โดนชาวทวีตขุดโพสต์ม้าอรนภากฤษฎีที่มีข้อความว่านอนแหกตืดๆอยู่บ้านไม่ต้องมาเรียนเด็กเปรตและโยงเข้าประเด็นเด็กผูกโบชูสามนิ้วแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ต่อต้านเผด็จการจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักชาวเน็ตถึงขั้นขู่จะแบนสินค้าทุกรายการที่ม้าอรนภาทำหน้าที่พิธีกรอย่างไรก็ตามล่าสุดเหมี่ยว ปวันรัตน์ นาคสุริยะก็ถูกโจมตีอย่างหนักแถมงานนี้ชาวเน็ตเชียร์ให้ออกตามม้าอรนภาด้วยข้อความระบุว่าเอาป้าเหมี่ยวออกไปอีกคนได้ไหมคะใช่ย่อยไม่เบาเพียงแต่จะออกฤทธิ์เมื่อไหร่ก็ไม่รู้แถมงานนี้ผู้สื่อข่าวได้เข้าไปสังเกตในอินสตาแกรมของเหมี่ยว ปวันรัตน์ก็ได้ปิดบัญชีเป็นแบบส่วนตัวด้วยต้านแรงถล่มด่าไม่ไหวนั่นเองรวมไปถึงท็อป ดารณีนุช ปสุดนาวินที่ในอดีตเคยอยู่บนเวทีของกลุ่มกปปส.ร่วมกับเหมี่ยว ปวันรัตน์ก็โดนหางเลขโดนถล่มด่าอาทิเหมี่ยว ปวันรัตน์และท็อป ดารณีนุชคือกลุ่มคนที่ไม่ควรมีที่ยืนในวงการเลยอย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวได้เข้าไปดูในอินสตาแกรมของท็อป ดารณีนุชก็ได้เห็นว่าสาวท็อปต้านทานแรงถล่มด่าไม่ไหวถึงขั้นปิดอินสตาแกรมเป็นแบบส่วนตัวเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ